สื่อการเรียนวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่อง การดูแลรักษาของใช้ส่วนตัว ของใช้ส่วนตัว เป็นสิ่งของเครื่องใช้เฉพาะบุคคล ไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่น เพื่อป้องกันโรคติดต่อ ของใช้ส่วนตัวที่ใช้เป็นประจำ เช่น แปรงสีฟัน ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว เสื้อผ้า ถุงเท้า รองเท้า หวี แก้วน้ำ หมอน ผ้าห่ม การดูแลรักษาของใช้ส่วนตัว เป็นการใช้ของใช้ส่วนตัวอย่างถูกวิธี และทำความสะอาดของใช้ส่วนตัวเป็นประจำ เพื่อสุขอนามัย สามารถใช้งานได้อย่างคุ้มค่า ประหยัด ไม่ต้องซื้อใหม่บ่อยๆ ซึ่งของใช้ส่วนตัวแต่ละชนิด มีวิธีการดูแลรักษาที่แตกต่างกันไป แปรงสีฟัน เป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดฟันและช่องปากที่ต้องใช้ทุกวัน ถ้าเราดูแลรักษาไม่ถูกวิธี อาจเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค และส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ การดูแลรักษาแปรงสีฟันทำได้โดยล้างให้สะอาดหลังใช้งานทุกครั้ง ไม่ควรใช้หรือเก็บแปรงสีฟันร่วมกับผู้อื่น และควรเปลี่ยนแปรงสีฟันใหม่เมื่อขนแปรงบาน การดูแลรักษาผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า เสื้อผ้า และถุงเท้า ผ้าเช็ดตัวหลังใช้แล้วควรผึ่งแดดให้แห้ง และซักอย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ครั้ง ส่วนผ้าเช็ดหน้า เสื้อผ้า และถุงเท้า หลังใช้แล้วควรซักทำความสะอาด ผึ่งแดดให้แห้ง พับเก็บให้เรียบร้อย แยกประเภทก่อนจัดเก็บ เพื่อสะดวกในการหยิบใช้งาน การดูแลรักษารองเท้า รองเท้าที่เราสวมใส่มีหลายประเภท เช่น รองเท้าแตะ รองเท้าหนัง รองเท้าผ้าใบ หลังใช้งานควรเคาะดินหรือฝุ่นละอองออกจากรองเท้าให้หมด และทำความสะอาดรองเท้าแต่ละประเภทอย่างถูกวิธี รองเท้าแตะ ควรล้างให้สะอาด และนำไปผึ่งแดดให้แห้ง ถ้าสกปรกมาก ควรใช้แปรงพลาสติกขัดถู รองเท้าหนัง เช็ดฝุ่นหรือคราบสกปรกออก แล้วขัดถูด้วยครีมขัดรองเท้า หรือน้ำยาขัดรองเท้า รองเท้าผ้าใบ ซักด้วยน้ำผสมผงซักฟอก ถ้าสกปรกมาก ขัดเบาๆด้วยแปรงพลาสติก และล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาด จากนั้นนำไปตากแดดให้แห้ง หวี เป็นของใช้ส่วนตัวไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่น เพราะอาจติดเหา เชื้อรา หรือรังแคจากผู้อื่นได้ หลังใช้งานควรดึงเส้นผมออกจากหวีทุกครั้ง และล้างทำความสะอาดหวีสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง อาจใช้แปรงสีฟันที่ไม่ใช้แล้ว ขัดคราบสกปรกออก ล้างให้สะอาดแล้วเช็ดให้แห้ง แก้วน้ำ ควรล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่า หรือน้ำยาล้างจานให้สะอาดทุกวัน แล้วคว่ำให้แห้งสนิท หากเป็นแก้วพลาสติก ไม่ควรนำไปใส่ของร้อน เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ของใช้ส่วนตัว เป็นสิ่งของเครื่องใช้เฉพาะบุคคล ที่ไม่ควรนำไปใช้ร่วมกับผู้อื่น เพื่อเป็นการป้องกันโรคติดต่อ และหลังการใช้งาน เราควรดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวแต่ละชนิดอย่างถูกต้อง เพื่อสุขอนามัยที่ดี ยืดอายุการใช้งาน และประหยัดค่าใช้จ่าย สิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวที่ใช้เป็นประจำ ได้แก่ แปรงสีฟัน แก้วน้ำ รองเท้า ถุงเท้า ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า เสื้อผ้า หมอน ผ้าห่ม หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องการดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวกันไปแล้ว ให้นักเรียนวาดภาพและเขียนการดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวของนักเรียนลงในใบงานที่ 1 นะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวน และทำใบงานให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ